อันนี้คือเมนูจั้นสูงหายากหาเขียมแหมอย่างนึ่งเนาะ แรร์ไอเทมนะวันนี้อยู่บนป๋ายฟ้าป๋ายยอดเก๊าบ่าป๊าวปู้นเนาะ <laughs> ซึ่งมันก็เป๋นอะหยังไปบ่ได้เลยนอกจากออป้าวเนาะ วันนี้เฮาก็เลยว่าจะเอามาเยียะมาแป๋งแก๋งออป้าวใส่ป๋าแห้ง ต๋ามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดนะจ๊ะนะจ๊ะ ขั้นตอนก๋านทำก็มาต๋ำน้ำพริกต๋ำเครื่องก่อนเลยเนาะ ก็จะมีอะหยังก็กาลิกหรือว่าหอมขาวอี้นะ หอมขาว หอมแดง พริกแห้ง กะปิ แล้วก็ฮาโม่ หรือว่าปลาร้าสับ จ่งลงครกเข้าไป แล้วก็บริหารข้อแขนข้อมือสักเล็กน้อยเนาะ ต๋ำไปต๋ำไป จากนั้นเฮาก็จะไปต้มป๋าแห้งหื้อมันเปื่อยหื้อมันนิ่มก่อน แล้วก็เอามาทำก๋านใส่ก้างหื้อเรียบร้อย ฉีกเป๋นชิ้นๆ มอกหายมอกดีมอกพอประมาณอี้นะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าออป้าวเนี่ยเนาะ หรือว่ายอดมะพร้าวนั่นแหละนะจ๊ะนะจ๊ะ เฮาก็ต้องเอาไปกกไปหั่น แล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดหื้อเรียบร้อยก่อนเนาะ ถ้าใผบ่ใค่หื้อมันดำก็แจ้น้ำเกลือหั้นเนาะ มันตึงขาวโจ๊ะโพะอี้เนาะ ผ่ออย่างขาขาวแม่สาวน้อยหั้นนะ <laughs> ขั้นต่อไปทีนี้เฮาก็จะไปแก๋งละ ตั้งน้ำใส่หม้อ เปิดเต๋า ใส่พริกใส่เครื่องตี้เฮาต๋ำลงไปตะกี้เนาะ ตามด้วยป๋าแห้ง รอจ๋นน้ำแก๋งมันเดือดตะลุ่มตะลุ่ม ผ่ออย่างขุมนรกก็เป๋นอันใจ๊